สวยงามนะครับท่านผู้ชม สองรังคู่นะครับ สวยเลยนะครับ มีผึ้งหอยโข่งนะครับกับมิ่มนะครับ สวยงาม
ไหนเฮียพึ่งเหรอ
นะครับท่านผู้ชม เราจะมาเอาผึ้งหอยโข่งนะครับ เมื่อกี้ไปดูผึ้งมิ่มนะครับแต่มัน เพิ่งมาอยู่ใหม่นะท่านผู้ชม นะครับนี่เดี๋ยวเรามา เอาผึ้งหอยโข่งนี่นะครับ โอ้ นี่นะครับท่านผู้ชม โอ้ย นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชมจะมีหัวน้ำไหมนะครับ ไป มาดูกันเลย เราไม่ได้เป่ายานะครับนี่ทีมงานเราจะไปชมทีมงานตีผึ้งนะครับ เราไม่มีใครสูบยานะครับ
สลัดสลัดเลยว่ามึงรออะไรเหรอเนี่ย
เฮ้ย
หาอะไรพลาดหน่อยเดี๋ยวดึงมาเลยนะ
มา เออเอาดึงไปเลย
ไหนกิ่งมันวะ
นะ อะไรไม่ใส่ผ้าอะไรหรือไง โอ้โหเอามีดนะ นี่ครับท่านผู้ชม เราไม่เป่ายากันเลยนะครับ เฮ้ยทีมงานเรา
เฮ้ยไม่มีน้ำหวานนะเฮ้ยมีไหม
มีไหม
ถือไปดู
มันอยู่นานแล้ว โอ้มีมีมีนั่นไงหัวน้ำหวานมีหน่อย เออสลัดขึ้นไปเลย เดี๋ยวครับท่านผู้ชมดึงลงมาแล้วหักเลย อือหืออือหืออือหือ
ฟิวไม่เอานะครับ
อือหือหือ
แก่แล้ว มีก็ไหนล่ะไฟโป่งเนาะ
ไม่มีน้ำหวานเลยครับ
ล่างล่าง ไหนครีม
โอ้
โอ้เอามีดมาเว้ย
เอาไปเอาไปเอาไปหมดกอนี่แหละ
โอ้มันเกินไป
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วมันเป็นเชื้อรางั้นมี มีไหม
เฮ้ยมีน้ำหวานเฮ้ย
มีครับมีมามามาเดี๋ยวไปฟันเอาเอาเอาผ้าไป นี่ครับท่านผู้ชม
ฝนตกใส่แล้ว
มีน้ำหวานหน่อยนะครับเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปดู
พลาด พลาด
ผึ้งมิ่มนะครับ
โอ้ยมึงมาเอาเถอะบอกมันไม่มีมันมีบอกเขารอสักสิบวันครึ่งเดือนก่อน
นี่นะครับท่านผู้ชม ไป
เฮ้ยแล้วไหน
โอ้ ผึ้งหอยโข่งนะครับนี่
พลาดไอ้ฟิวเนี่ยพลาดผมไม่ค่อย
นะครับ นะครับ ไปเลยท่านผู้ชม ไปต่อกันเลย
ใจเดียวครับ
ครับท่านผู้ชม เรามาต่อกันที่ผึ้งมิ่มนะครับ
มามาเอายามาฟิวกูมวนใหม่เลยกูมวนเอง
นี่ท่านผู้ชมนะครับ รังไม่ใหญ่นะครับรังเล็กๆอยู่บนต้นมะขาม
โอ้ยไม่เอาครีมมาเว้ย
นี่นะครับ
พลาดไอ้ฟิวไม่ได้หรอกถ้าพลาดไอ้ฟิวไอ้ฟิวไปเขาบอกอยู่ต้นมะขามสายตามดีเห็นไหม ดูมันท่าแกล้งเดินมาหยุดเห็นไหมสายตามมันอย่า
ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นไหมใบมะขามมันบังนะครับเดี๋ยวเราจะหามุมที่ว่ามัน
สายตามันดีฟิวอะ พลาดมันไม่ได้หรอก
ชัดๆนะครับท่านผู้ชม
ชัดชัดชัดเจน
หลังน้อยๆไป
โอ้ยนี่น้ำหวานอุ้มแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
ท่านผู้ชมทีมงานเราขึ้นไปแล้วนะครับ ทำการไปดูหัวน้ำนะครับมันจะมีไหมนะครับ
โอ้มีแล้ว มีแล้วมืดเอ้ยหัวหน้าโอ้โหหัวหน้าเบอร์บานเลย
นี่โอ้หัวหัวน้ำมีแล้วท่านผู้ชม
เออ
มันตุมๆอยู่นะครับแต่มัน
มันกำลังกำลังอ่อนๆเลย
แต่มันเดือนห้ามันน่าจะมีหัวน้ำแล้วนะ
เห็นแล้วต้องรีบเอาเลยครับ
นะครับ
<coughs> เออปล่อยไว้ก่อนก็ได้ครับผม เดี๋ยวยุงมาสองวัน
หัวน้ำก็หัวน้ำเล็กนะครับท่านผู้ชมไม่ค่อยใหญ่มาก
เฮ้ยมึงเอามึงเอากิ่งใหญ่เลยนะเว้ย ฮะ มึงซัดกิ่งใหญ่เลยนะ
เอาทีมงานเราเตรียมมาครับ
เพราะว่ากูต้อง เพราะจุดอ่อนมันตรงหน้าตา
เป่าคาถาป้องกันแล้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่ยังอื่นไม่เป็นไรหรอกพี่
อืม
เป่าคาถา
มือกูระบมไม่เป็นไรแต่อย่าหน้าตาเลย
ป้องกันครอบหน้า
เนอะ
หน้าตาขอร้องอย่างเดียว
หน้าตามัน มันจุดที่ว่า
สามวันสองคืน
มันไม่ได้ไง
มันไม่ได้มันมันมันเสียหล่อ
ใช่ไหม เด็ดกะ
เฮ้ยเซ็กเก้ อีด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 
นี่ครับ โอ้โหมีหัวแล้วครับท่านผู้ชมเห็นหัวเหลืองๆนะครับ
เฮ้ยมืดจงไว้ก่อนมืดสองวันเอา มืดจงไว้ก่อนอุ้ยกำลังดีๆเลยอีกสองวันเอาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้สกะ โอ้ล่วงมาเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยครับโอ้โห ทีมงานตีผึ้งเรานี่ไม่ยอมจับไว้เลยนะครับ
เฮ้ย
นะทิ้งอุปกรณ์หมดเลย
จับอะไรล่ะมือนึงก็
โอ้โหลงมาข้างล่าง
แหม ถ้าเป็นผึ้งหลวงน้ำหวานนี่เอาสละชีวิตเลยเด้อ
สวยงามเลยท่านผู้ชมนะครับ โอ้เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะ
สวยงามนะครับท่านผู้ชมมันกำลัง
นะครับมันกำลังมีหัวน้ำนะครับ เราเก็บมีดนะครับ
กำลังสวยเลย กำลังแบบ บอกแล้วมันพึ่งมาจ้า
เฮ้ยแต่ก็เอาเลยเฮ้ยหนังก็ติ้งกันนั่น
มา เอามา
เฮ้ยน้ำหวานมีนี่ว่ะ
มาเอามา นี่ครับท่านผู้ชม
เฮ้ยพลาดไอชูไม่ได้เลยว่ะ โอ้
<laughs> นี่ครับโอ้โห มีหัวน้ำหวานอยู่นะครับท่านผู้ชม สวยงาม นี่นะครับ รังเล็กๆแต่ก็
จะลอยเพิ่งดูคลิปไป
มัน ก็มีหัวน้ำท่านผู้ชม
เฮ้ยแต่ว่ามันไวที่ว่าแท่งอันนี้ยังมีเลย
ไปครับไป ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับแท่งชาแนลนะครับ
มีละเดี๋ยวมันเล่นเลย
วันนี้มาตีผึ้งไป
เดี๋ยวมันเล่นเลยไป ว่ามีแล้วเนี่ย
นี่กับ
เกิดถ้านี่ยังมีเลยแท่งอันนี้ก็มาจับมาย้ายมาจากไหนมาจับเนี่ย
ทีมงานของเรา ไป ส่งงานนะครับท่านผู้ชม สองลังคู่นะครับ หัวน้ำสวยๆเลยนะครับมีผึ้งหอยโข่งนะครับกับมิ่มนะครับ สวยงาม
อันไหนเฮียผึ้งหอยโข่งนี่ไหม
ไปส่งงาน ทีมงานตีผึ้งเรา
น้ำหวานแจ๋วเลยเนี่ย
นี่ลงทีมงานตีผึ้ง นะครับไปเลยครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับแท่งชาแนล ไม่ได้ยิงปลาครับวันนี้ตีผึ้งไปมันๆขอบคุณครับสวัสดีครับ